นี่ไงเด็ก The Shrine สิบล้าน ซื้อกันเลย เย้ ทุกคน ในช่องของผมมีเสื้อกางเกงขายแล้วนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม My Restaurant นั่นเองนะครับ คือผมก็ไม่ได้อัดคลิปนั่นแหละ ตอนคลิปนี้ก็เป็น อี พี หนึ่งที่ผมได้โหดแล้วก็รวยมากนะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ หรือว่าโหดแหละ โอเค เรามาเสริม Wishing Well กัน ว่าได้ เจ็ดพันห้าร้อย และอันนี้หมื่น จุดประสงค์ของวันนี้เลยนะครับ ก็คือผมจะมาซื้อ The Shrine นะครับ ก็คือเรียกลูกค้า เอ่อ ลูกค้า Dominus นะครับ โอ้โห ได้ วี พี สี่ตัว พอดี อืม โอ้โห อย่างโหดอะมี มันชื่ออะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชั้น โอ้โห มีเงินตั้ง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านแน่ โอเค เราไปช็อปกันเลย ปิ้ว อืม โอเค ก็ ตรงนี้ นี่ The Shrine เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องดูตรง ตรงไหนถึงจะเห็นว่ามันจะ นี่ไงเด็ก The Shrine สิบล้าน คือผมได้มาจาก นี่ครับ ตรงนี้เลย Global Market ที่เพิ่งอัปเดตมา ที่มันสับ ที่มันขายของ Limited คือผมขายเก้าอี้ เก้าอี้ทอง อ้าว อันนี้ เคลมก่อน ผมขายเก้าอี้ทอง ที่มันเป็นอย่างนี้ครับ ผมขายไปประมาณ ห้าล้านกว่า ตอนนี้มีคนขายต่ำสุดแค่ หกสิบเก้า ล้าน เออ ไม่ใช่แค่สิ ตั้ง หกสิบเก้า ล้าน มีใคร ไม่มีใครซื้อนะ คือผมขาย ห้า ล้านปุ๊บผม แล้ว แล้วผมก็ได้ตังค์มา ห้า ล้าน รวย โอเค ได้เวลาซื้อแล้ว นี่คือเบคอนแบบเทพนะครับ ก็คือมีแอนิเมชันสามารถลอยตัวได้ หนึ่งพัน Robux โอเค เราก็มาซื้อกันเลย <laughs> เดี๋ยวดูในแชทก่อน มันพิมพ์อะไรกันเนี่ย ตึงตึงตึง โอเค เราจะมาซื้อกันเลย เย้ เย้ ซื้อได้แล้ว ตรงนี้นะครับ ก็จะมาตกแต่งตรงนี้เลย เอ๊บเอ๊บ มันใหญ่แค่ไหนเนี่ย ประมาณนี้หรือเปล่า อ่าฮ่า The Shrine โอ้โห ใหญ่มาก มันใหญ่มาก ต้นไม้ออก มานี้ได้ไหม มานี้ได้ไหม โอเคได้ เอิบ โอ้ยวาง โอเค เรียบร้อย โอ้ วางไว้ตรงนี้มันจะไม่ดูไม่ค่อยสวยเลยนะเนี่ย ก็อย่างนี้แหละ ได้อยู่ได้อยู่ เราก็จะมา นี่นะครับ นี่ question mark ก็คือลูกค้าที่ลึกลับ ลูกค้าลึกลับหรือพวกมันจะมีแบบมีเลยมีหนึ่งตัวโดมินัสตัวโดมินัสกายตัวที่มันใส่หัวโดมินัสนะครับ แล้วก็แล้วก็มีแล้วก็มีผีเข้าเต็มร้านนะครับ โอเคเราได้เวลาแล้ว ได้เวลาเชิญพิธีแล้ว แล้วก็จะมาใช้กันเลยอ่าอู้ได้ใช้ The Shrine แล้ว โอ้ยมันสั่นสั่นโอ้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 สั่นไปหมดเลย โอ้นี่ครับมี quest ที่เอาไอ้เจ้าตัวนั้นอยู่จะได้สองหมื่นห้าเออโอเคมันมาหรือยัง รอขึ้น มันมาแล้วอ่ะยังไม่มา มีมิสลิดมีพลังงานแปลกเข้ามา มาหรือยัง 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 โอ้ไหนมาเฮ้ยผีเข้ามาแล้ว โอ้ ว้าว ผีเข้ามาแล้วแล้วพวกไอ้โดไอ้โดมนี่ไงมาแล้วมาแล้วโดมินัสโดมินัสอยู่ไหน นี่มัน วี ไอ พี ไม่ใช่โดมินัส โดมินัสอยู่ไหน ไหนโดมินัส ไหนโดมินัส ไม่มีแล้วเหรอ ตามหาก่อนนะชั้นเจ็ดนี่ไง โอ้ เดี๋ยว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 โอ้ สุดยอด โดมินัส โอ้โหโอ้เย่ได้แล้วเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันมิโลเนียอะไรไม่รู้ อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็นี่มีผีที่หน้าตามันเอิ่มนิดหนึ่งดูหน้าตูดนิดๆ แล้วก็มี question mark ลอยขึ้น อ่า ตอนนี้ไปทำไมได้ยินเสียงแต่ V วี พี เก็บ โอ้โห วี ไอ พี เรียงกันมาตรงนี้เลย เอ้ย นี่ไง นี่ไงของ วี ไอ พี เก็บตังค์ เอ้า มีคนแย่งเก็บ ทำไมมันเมื่อกี้มันได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วนะ ดูใน global market ดีกว่ามีอะไรขายบ้าง อืม ผมขายไปอันหนึ่งดีกว่า อันนี้เลย รวย อ่า ราคาเท่าไหร่ดี สี่แสน มันก็จะลดให้แค่นี้ งั้นเอา สี่ สี่ อืม ยังน้อยไป นี่ล่ะ น้อยไป น้อยไป ห้า หก ประมาณนี้น่าจะได้นะ โอเค สาม หก สี่ โอเค นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมัน อ้อ น้ำมันเฟนผมนะครับ จำได้ไหมครับ คลิปละ คลิป เอ่อ คลิปที่แล้วของผม คลิปอาร์เซนอล ผมได้พูดถึงคนนี้ไว้อยู่นะ ก็เขา เอ เอฟ เค หรือทำอะไรเนี่ยตรงนี้ โอเค ดูสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่ชั้นไหนนะ ไอ้เจ้า เจ้า เจ้าโดมินัสนั่น โดมินัส ออกไปแล้วเหรอ ใช่ ออกไปกันเกือบหมดแล้วนี่นา หรือยัง ออกไปหมดแล้ว ออกไปหมดแล้ว ก็วันนี้มีแค่นี้นะครับ มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันต้องสิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม ใช่ใช่ นี่มีแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ